ตกใกล้ๆได้หลาย
เอาแดงครับ
ๆจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป
ดันไปดันไปไปมันสุดไปมันสุด ที่รี่เลยอ่าวแดง
หมุนซ้ายหมุนขวาไปได้นะครับ
สามเทียบครับเรื่องไหน
ไปได้นี่
ที่รี่เลยโอ้ยคอนขึ้นมาเนี่ยน้องบัง
สี่สิบแปดสิบสามสิบเจ็ดสิบแล้วแต่
คอนมากเสยโอ้ยเสียดายเด้ เอาโอ้ย
สองหนึ่งไป
ชอเจริญสุขครับ ดันไปดันไปดันไปไปมันสุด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 
ไป ปึ๊บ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 นะครับจังหวะสุดท้ายนี่เป็นหกที่มีดึงนะ
สุดสุด ดึงตัวหน่อยๆครับไปปลายแต่ก็ไปได้ดีครับ
อ่า เบิ่งกันนะครับ
ที่รี่เลย
ผ่านสิบหกตึงตึงแล้
โอ้ยลำยอด
ว จังหวะสุดท้ายไปสะบัดนะครับ
อย่าดอกไม่ได้อย่าดอกไม่ได้
อ่าสงสัยว่าหางบอไหวนะครับ อ่าเบิ่งกันนะ ลั่นออกดูด้านซ้ายไว้ อ๋อผลอ่ะสองเบิ้งเอาไปอีกไปนั่นเอาไปอีกไปนั่นนี่ นี่นี่เอาปีไปนั่นนี่นี่นี่โฮมนี่ เออควันไปไว้อยู่เอาโอเค
ฟังแล้ว มาครบมาครบ
สมบูรณ์ทุกอย่างครับ
อ๋อ โอ้ไปสะบัดได้พี่ใหญ่เลย ใหญ่คอง
ครับรอเวลาครับไปสะบัดยอดครับ
ปีขาดอกน้อยๆนะ
จอเจริญสุข
กับเบิ้งกันไปนะ
ทีมงานโกแก่ครับ
ครับแจ้งให้พี่น้องรับทราบนะครับงานประเพณีบุญหมกไม้บานหัวช้างตำบลหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิเจแดงเมืองมหาไปทำการ
แก่ครับไปเด้อพลีเลย ดันไปดันไปไปมันสุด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  ไป ไปมันสุดไปมันสุด
ไปป้า การนี้
ลี่ลี่เลย
มาก
โกแก่มันทุกเม็ด
เป็นเกลียว การทะลุทะลวง ในช่วงสุดท้ายจังหวะสุดท้าย เป็นตัวออกด้านซ้าย ลากลูกลากมา สามสิบห้า สี่สิบ การวางหางเริ่ม ในตำแหน่งที่งามมาก
เปิดแล้วครับ
ๆระบบการเผา ถือว่าอุดูถือว่าหลาย
รอเวลาครับโกแก่มันทุกเม็ด
ตกไกลๆได้หลาย
เบนน้ำชัยครับ
โชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ดันไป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 
ไปลูกไป
ดันไป ไป
อ่า
ที่นี่เลย
ไป ที่รี่เลย
เปลี่ยนลำตัว
โอ้ยควันมา
ดีวันดีขึ้น
กระเทินกระเทิน ก็ไว้ กับที่เอ้ยเสือหมูมีหมูแล้ว แบกบังไฟเข้าไปว่าหันนี่พ่อเสือดำ
รอเวลาครับ
หางดี
อ่ะตาบอยครับ
ตัวทีมงานสตาร์บอย สองโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปได้ครับสตาร์บอยโอ้ยควันบังไปเลย
สปีดต่อถือว่าทิศทางดีมากๆนะครับ เบิ่งว่าการระบบล็อกข้อจะทำงานมากหน่อยซ้ำไหน ยี่ห้อสตาร์บอยนะครับหนึ่งในสายอื่นไทยท่านอ่ะเชิญ ระบบการทำงาน ระบบข้อเอาใหม่ทำลายซากเริ่ม ปัจจัยเยอะนะบวกเจ็ดสิบนะน้อง ดูดีๆถ้ามันเปียกจะเบิ้งแล้วเขาท่าน ให้มันสบายใจทั้งผู้ไล่ผู้ยังเด้อบังไฟนะครับ
รอเวลาครับ
ควันเริ่มจางออกแหลมบอกก็มีงานออกเฉลิมพลจงจุดดีสาม
สตาร์บอยครับ ไปเฉลิมพลครับ
สองหนึ่งไป ไป
ไปได้ครับอเฉลิมพลครับ
เทพปากเก้าเก้า เอออเฉลิมพลอเฉลิมพล
โอ้ก่อนมา
ทะเบียนงานสองแท็กเตอร์ จง โชคดี
ซอแท็กเตอร์ครับ
สาม สองหนึ่งไป
ออกร่มหน่อยนึงครับแต่ก็ไปดีๆ
ทางดีเด้อท่านครับอาจจะลบจากกระจกให้
อืมบ่ลมปันไดครับ ถือว่างามอยู่
ไปดันโตขอลังฟ้าในจังหวัดสุดท้ายนะครับสองเตอร์
ขอหลังเมฆครับ รอเวลาครับซอแท็กเตอร์ครับ
ไปดันโตขลัง ได้หลายๆขอทีมงานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป ไปต้องไปแม็กไป
ไปได้ครับ ที่นี่เลยเทพสมพร
ลองดูฮีบวกเทพสมพร
บวกสองดอก
โยกออกเปลี่ยนออก อ่า จะลุกกันไปเลยครับ
รอเวลาครับเทพสมพรครับสราชวงศ์ครับ
ได้หลายๆขอทีมงานสราชวงศ์จงโชคดีสาม สองหนึ่งไป
ไปได้ครับที่นี่เลยครับ
ไฟม่วนเนี่ยถ้าได้ขึ้นแนวนี้แล้วสบายใจ
การเดินทาง
น้ำ
นำฟ้าดินนะครับชัดเจน
ท่านนมท่านไรฮักก็หวังเกิบ
เขาเมฆเรียบร้อยครับ
เลย
กันขึ้นขึ้นแนวนี่กินอย่างเดียว
เดินกันไปเดินกันไปท่าน
เทียบกันหน่อยครับ ที่รี่เลยครับเทียบกันหน่อยโอ้ย ว่าลำตัวจันดี
คนมันดวงดีมันคือจังได้
ชิงแชมป์แล้วติดตลอดเนาะ เบิ่งคุณข้อคุณ ยอดทรงเหยียดขึ้นสูงแห้งว่ะคุณ เทพไก่น้อย
งามกว่าจันดีเมื่อวานตัวก่อน โอ้โหคอยังไปอีกอยู่
ข้องามอีกเนาะ
อย่างเงี้ย
เทพไก่น้อยนักล่าเดิมพัน ที่รี่เลยวันนี้ใช้บริการของจันดี เบิกฟ้า สูงแห้งครับ เพิ่งครับ
นักล่าเงินเสีย
หางดี รอเวลาครับจันดี